นี่ไง
มีซาวประกอบก่อน
ไม่ใช่เลยนะ เออออกมาเล่นกันก่อนก็ได้ต้อน ต้อนหลังที่แข็ง เล่นก่อนก็ได้ ต้อนหนึ่ง
รู้ในบาง
ยังวิ่งอยู่เลยตื่นยังเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน ที่อยู่ที่ เวิลด์ Central World นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังมีกิจกรรมโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง With Love ด้วยรักนะคะ ตอนฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าเมื่อกี้อย่าทำเสียงหลอนๆนี่หลอนเลย
เปิดตัวไม่แรงเลยเสียงกงเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือไม่มีหายไปไหนหมด
ยังไม่ได้เชิญเลย
อ่ะรอรอรอ วันนี้ไม่ต้องเชิญก็ขึ้นมาแล้ว นี่ไงบอกแล้วว่า ไหว้เจ้าที่ก่อนไม่ยอมเชื่อเห็นไหมครับ
เมื่อกี้ทำเสียงชมรมคนหัวลุกทำไมล่ะ
เอามันเป็นซาประกอบ
เฮ้ยเขามีเก้าอี้ให้นั่ง
เอาเหรอเรานั่งเก้าอี้กันหน่อย
สีวิไลกันนิดนึง
โอเควันนี้นะครับไม่ต้องสงสัยว่าจะมีใครมาอีกนะฮะมีแค่นี้ เราจะมาคุยกันอยู่แค่นี้
อ่ะค่ะ
เราจะเป็นบรรยากาศแบบอบอุ่นนะฮะ
ออกมา
นอกเอ้ยยังมีคนหนึ่งลืมไป
อ๋อ น้องมินนางเอกของเรื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องมินน้องมินไม่มา
น้องม็อก
น้องน้องม็อกแทนผู้กำกับครับขอเสียงปรบมือกับผู้กำกับนะฮะ
ค่ะ
นี่เชิญเลยครับเชิญเลยครับ พื้นครับพื้น
ผู้กำกับ
เอาผู้กำกับผู้กำกับอ่าวันนี้
ค่ะก็ มาโปรโมท
เรามาทำอะไรกันครับพี่กีตาร์
เราจะมา meeting แฟนคลับ
ถูกต้องครับ
โดยต้น เอ เอฟ กับต้าเอเลี่ยน
เราจะมาจัด meet and greet กันนะฮะเอเย่นเลยเหรอ คือชื่อน่ากลัวนะ
อ่ะนะ ม็อกเอเลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนถอดหรอกโดนถอดจาก เอ็ม ซี หรอกนะครับวันนี้ก็
อ่ะค่ะ
เป็นการโรดโชว์นะฮะที่นี่ Central World ที่นี่นะครับก็เรื่อง
ค่ะ
With Love ด้วยรักนะครับหลายๆคน อาจจะผ่านๆอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วเพลงที่เปิดไปเมื่อกี้เป็นเพลงนิยามรักนิยามรักนะครับเป็นเพลง
ไม่เคยเลยค่ะ ค่ะร้องโดยขับร้องโดย
โดยนักร้องหนุ่มสุดหล่อนะฮะ
ค่ะ
เป็นนักร้องสุดฮอตแห่งวงการบันเทิงของเราในตอนนี้นะครับ
อ่าฮะ
พุ่งทะยานเลยพุ่งทะยาน
อืม
เบียดไม้พี่ลมพร คนละแนวคนละแนว
กล้าสู้ด้วยเหรอพี่ไม้
เอาไม่ไม่สู้ก็คือคนละแนวกันคนละแนวกันนะครับ
ค่ะ จะเถียงก็ไม่ได้หลักฐานมันฟ้องเนาะ
ต้นร้องเองต้นร้องเองต้นร้องเองจ้า
อ่าต้อนร้องเองนะคะเอาละค่ะสำหรับผู้ที่อยู่ที่บริเวณชั้นเจ็ดนะคะก็
ครับผม
สนใจเดินเข้ามาทางนี้ได้นะคะ
หลายๆคนอาจจะแบบว่าเดินผ่านไปผ่านมาไม่กล้าเข้ามาครับผมเพราะว่า
ค่ะ
หลายๆคนจับจองพื้นที่ไว้แล้วนะฮะแต่จะมาปูส่งปูเสือก็ได้นะครับเอาข้าวมากินก็ได้นะฮะ
ก็ดีนะคะเกรงใจสถานที่นิดนึง
ไม่ว่ากันวันนี้ สบายสบายสบาย
วันนี้เราไม่ได้มาขายของนะคะแต่ว่าเราจะมาโปรโมทภาพยนตร์อ่ะ
ผมบอกภาพยนตร์
พูดกันนิดนึงสำหรับแฟนๆที่ยังไม่เคยรับทราบมาก่อนว่า With Love คืออะไร With Love คืออะไรคะพี่ม็อก
With Love
ตอนแปล
เอาไหมเข้าไปตรงนี้
With Love ด้วยรักเป็นภาพยนตร์
อ้าวพี่ม็อกครับ
เป็นภาพยนตร์รักโรแมนติกนะคะ แล้วก็เป็นการรวบรวมเรื่องราวความรักหลากหลายมุมทั้งรัก พ่อแม่เพื่อนแล้วก็หนุ่มสาวแล้วก็รวมทั้งรักในวงการบันเทิง จะถ่ายทอดออกมาผ่านตัวดาราทั้งหมดหกคน
หกคนนี่มีผู้ใดบ้าง
มี หนุ่มสองคนแล้วก็สาวๆอีกสี่คน หนุ่มสองคนก็จะมีต้อลเอเอฟแล้วก็มีหมอเอกธนวัฒน์ อาจจะแบ่งเป็นคู่มินคู่กับเอกแล้วก็ปอยแล้วก็ตูนมะนาวแล้วก็
อันนี้เหมือนเหมือนการบรรยายคลาสในห้องเรียนนะ ดูดู feel แบบว่าอาจารย์กำลังสอนนักเรียนเรียนอยู่ จัดเลคเชอร์กันเดี๋ยวอ่ะมีสองคู่มีสองคู่นะครับ
ก็จะ ชายมีสองคู่ก็จะเชื่อมโยงกันอีกอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นความรักบอกของพี่กับน้อง
เป็นความรักพี่น้องรักผู้ชายคนเดียวกัน
พี่กับน้องที่แบบ รักผู้ชายคนเดียวกัน
อ่าส่วนอีกคู่หนึ่งครับต้องบอก
คู่หนึ่งเป็นความรักในวงการบันเทิงที่ต้นเสนอมาในมุมแบบที่แบบเขาเป็นนักร้องเลยที่แบบเนื้อหอมขวัญใจวัยรุ่นก็มา
อ่า
พบรักกับนางแบบแล้วก็ไปกิ๊กกับเด็กมัธยมคนหนึ่งประมาณนี้ค่ะ
คือ โอ้โหนะครับก็คือเป็นเป็นมุมมองของชีวิตพี่ม็อกจริงๆเลยหรือเปล่าครับคือแบบว่าเบื้องหลังเคยเป็นนักข่าวมาก่อนเนี่ยก็เลย
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นความฝันของพี่ม็อกดีกว่า
อ่าเลยหยิบยกประเด็นนี้เข้ามาในสอดแทรกในหนังด้วย
ความฝัน
ใช่ความความฝันเป็นเรื่องจริง
พี่ม็อกพี่ม็อกจะเป็นตัวแทนของมินเพราะว่าตอนพี่ม็อกก็ยังไม่รู้ตัวว่าชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชาย
คุณดวงออกมามามากกว่าคุณดวงมามากกว่าคือ
เฮ้ย <laughs> มันจะกัดผู้กำกับเราทำไมเลย นะครับเอาเป็นว่ามีหลายมุมมองแล้วกันที่พี่ม็อกสามารถจะสอดแทรกเข้าไปในหนังนะฮะ
ค่ะ นะคะ ค่ะความน่าสนใจของภาพยนตร์คืออะไรคะพี่ม็อก
ความน่าสนใจของภาพยนตร์นี่คือส่วนหนึ่งเอามาจากชีวิตจริงๆของวงการบันเทิงแล้วก็
อืม
ตัวตนของดาราบางคนแล้วก็
ดาราบางคน
ไม่บางคนนะหนูว่าส่วนใหญ่เลยอะเพราะว่า
ส่วน ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้กันนะ
ใช่
แล้วก็
เป็นปะ
จาก
เป็น ไม่ปฏิเสธก็ก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าคือเราเป็นคน เป็นก็พูดไงเออผมโฟกัสแต่เรื่องงานมากกว่า อ่า
แต่นักข่าวคงไม่ค่อยถามเรื่องงานแล้ว อ่ะค่ะต่อค่ะพี่ม็อก
<laughs> โอ้โห ฮะ
ก็ถามเรื่องหัวใจกันใช่ไหม
อ่ะ ค่ะ
แล้วก็ในในเรื่องนี้ก็พยายามเอา character ของดาราตัวดารานักแสดงที่เล่นในเรื่องจริงๆอ่ะ เอามาถ่ายทอดให้มัน
พยายามหามาให้ใกล้เคียงที่สุดค่ะ
ให้ใกล้เคียงมากที่สุดแล้วก็ถ่ายทอดมาจากตัวเขาอย่างเช่นน้องมะนาวเป็นเด็กมัธยมวัยรุ่นเขาก็ต้องเป็นเด็กมัธยมจริงๆเขากลัวความรักนะแบบเป็นคนที่แบบว่าแบบเอ่อเป็นเด็กนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนก็ต้องเป็นเรื่องจริง
ก็เป็นอย่างนั้นเลย จริงๆมะนาวตัวจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ
เป็นจริงจริงๆอย่างนั้นแล้วก็ แบบส่วนการ์ตูนเนี่ยเป็นดารงดารามาการเข้าวงการเลยต้องเป็นยังไงบ้างเจอแมวมองเจออะไรเข้ามาวงการแล้วเจอพบรักอะไรตรงนั้นก็คล้ายๆกับตัวเขา
ค่ะส่วนน้องมินก็เหมือนกัน
เหมือนกันนักบินตอนเด็กๆเป็นมัธยมเป็นเด็กนักเรียนนักกีฬาห้าวๆเขาก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ห้าวๆเป็นนักกีฬาบาสเกตบอล ค่ะ
มาโดดออกมาเลย
อืม
ต้นก็เป็นอย่างนั้นนะคะ
อืม เป็นกระเทยก็เป็นอย่างนั้น
ใช่โฟกัสแต่งานอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ในเรื่องไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ ชีวิตจริงก็ควบสอง
ก็ร้องเพลงได้เป็นนักร้อง
ชีวิต
ก็ควบสองอาชีพเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนัก
หัวใจ
เออ
ร้อง สวย
ถูกถูกถูก
อ่ะค่ะอาถามต้นนิดนึงค่ะ
ประมาณนั้น
ครับ